ไม่มีหน้าร้านจะนวดหน้าสร้างรายรับได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องนวดหน้าให้เป็นและเห็นผลลัพธ์ก่อนค่ะ เพราะลูกค้าไม่ได้ซื้อการนวดหน้า แต่ลูกค้าซื้อผลลัพธ์จากการนวดหน้า ลูกค้าหน้าบานต้องหน้าเรียวได้ ลูกค้าหน้าเหี่ยวต้องหน้า firm กระชับเด้งขึ้นได้ และ2เลยนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์การนวดหน้าค่ะ อุปกรณ์ที่พูดถึงก็คือเตียง คุณเห็นเตียงนี่ไหมอันนี้นี่คือเตียงพกพานะ คุณลองดูนะ นี่เดินมาดูตรงนี้ เห็นไหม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 นี่เตียงอันนี้ นี่คือเตียงพกพานะคะ เตียงแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพับได้ พับไปหาลูกค้า แบบนี้คือเรายกได้ ตัวธัญเองนะคะธัญเริ่มต้นในการทำธุรกิจนวดหน้าเนี่ยไม่ได้มีหน้าร้านเลย มีแค่เตียงแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหน้าร้านสมัยนี้มันอยู่ในออนไลน์ค่ะ แค่เรามีออนไลน์ เราก็สามารถมีหน้าร้านได้แล้ว และเรานวดหน้าเป็น และอีกหัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือการแต่งตัวค่ะ เราไปนวดหน้าหาลูกค้า เราต้องแต่งตัวให้มันดีๆนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ การแต่งตัวเนี่ยเสื้อผ้าต้องรัดกุมมิดชิด ไม่ใช่แบบอุ้ยก้มไปปุ๊บแล้วแบบโอ้โหลูกค้าว้าวไปด้วย เดี๋ยวก็จะมีเหตุการณ์ที่มันไม่ดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นแต่งตัวนะคะ ผมเผ้าเห็นไหมคะ มัดอย่างดี รูปอย่างดี มันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ กางเกง ไม่ใช่กางเกงแบบขาสั้นจุกจูอย่างนี้ ไม่เอานะคะ ต้องเป็นกางเกงยาว ให้คุณนึกสภาพง่ายๆ เหมือนกับเราอะ ไปใช้บริการโรงแรม 5 ดาว แต่เรายกสปา 5 ดาวไปหาลูกค้าถึงที่บ้าน แล้วก็ผลิตภัณฑ์นวดหน้าก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์นวดหน้าอย่างดีค่ะ ครีมที่เราใช้ ลูกค้าใช้แล้วต้องรู้สึกถึงว่าผิวเด้งขึ้น ผิว firm ขึ้น ผิวกระชับขึ้น ริ้วรอยตื้นขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ใช้แล้วปลอดภัยกับผิวหน้า ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ ไม่ใช่ใช้แล้วหน้าพัง ยิ่งใช้ยิ่งนาน ผิวหน้ายิ่งแบบพังยับอย่างนั้นไม่เอานะคะแล้วประเด็นสำคัญที่สุดเลยคือการบริการค่ะ การบริการเป็นหัวใจสำคัญที่สุด การบริการนะคะ วิธีการที่จะบริการให้ลูกค้าได้ดีที่สุดคือทำให้มากกว่าที่ลูกค้าโคตรคาดหวังค่ะ บริการทุกอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการยืน การนั่ง การไหว้ หรือการส่งของให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเราทำทุกอย่างดี ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็สามารถสร้างรายรับได้ค่ะ วันนี้ธัญไม่ได้สอนแค่วิธีการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า แต่ธัญสอนวิธีการว่าเราจะทำเงินจากการนวดหน้าได้อย่างไร เงินไม่ต้องไปจมอยู่กับการลงทุนทำร้าน เพราะธัญเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จจากการนวดหน้า โดยที่ไม่มีหน้าร้านมาก่อนเลย วันนี้นะคะธัญมีคอร์สเรียนทั้งในออนไลน์ แล้วก็มาเรียนแบบเจอตัว ท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้ เรียนแบบสอนสดนะคะ เจอกันในออนไลน์แบบสอนสดๆไม่จำกัดเวลาเรียนสะดวกเข้าคลาสเรียนไหนก็เข้าได้คลาสนั้น หรือถ้าแบบเฮ้ยตามไม่ทันก็มีเรียนในคลาสออนไลน์นะคะ เรียนทบทวนได้ตลอดชีวิต จะเรียนเมื่อไหร่ เรียนเวลาไหนก็สามารถเรียนได้นะคะ ตลอดไม่มีวันลบ แต่ถ้าเอ๊ะอยู่กรุงเทพอยากมาเจอธัญ หรือบินมาจากต่างประเทศอยากมาเรียนอยากมาเจออยากมารับพลังก็มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว 71 ค่ะ บอกเลยว่าคนที่เรียนออนไลน์ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยอุปกรณ์ไม่มีจะเรียนได้ยังไง เพราะธัญส่งตรงอุปกรณ์ตามรูปภาพนี้นะคะ ส่งไปให้คุณฝึกเรียนถึงที่บ้าน จะมาเรียนแบบเจอตัว หรือจะเจอตัวกันในออนไลน์ มีคอร์สสอนหมดนะคะ วันนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน คุณก็สามารถสร้างรายรับได้จากการนวดหน้าค่ะ และหัวใจสำคัญที่สุดที่จะทำให้นวดหน้าสร้างรายรับได้ เรียนจากคนที่เขาประสบความสำเร็จจริง และสร้างรายรับได้จริง และเดี๋ยวเจอกันนะคะ